สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอดิกาก็จะมาขอเงินคืนจาก Google ซึ่งเราได้สมัคร CapCut ไป เอดิก็ยกเลิกไปแล้ว แต่ว่าก็เหมือนมันจะตัดเงินเราไปอีกนะคะ ก็เลยจะขอเงินคืน ก็คือทุกคนเข้าไปที่อีเมลนะคะ แล้วก็เลื่อนหาข้อความจาก Google Play ที่เราสมัคร CapCut ไป แล้วเราก็เลื่อนหาข้อความที่เขียนว่านโยบายการคืนเงินนะคะ แล้วก็จะมาหน้าเว็บไซต์นี้ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าขอเงินคืน แล้วเราก็เลื่อนลงไปอีก แล้วเราก็จะเจอคำว่าขอเงินคืน แล้วก็คลิกเข้าไปอีกครั้ง แล้วเราก็มาเจอหน้านี้ให้กดคำว่าต่อไป ถัดมาจะเจอหน้านี้ก็กดคำว่ายืนยัน ถัดมาให้เลือกการซื้อที่คุณต้องการขอคืนเงินจากรายการซื้อล่าสุดด้านล่าง แล้วกดคำว่าต่อไป แล้วมาเจอหน้าเลือกเหตุผลในการขอคืนเงิน แล้วให้เลือกติ๊กที่ฉันซื้อรายการนี้โดยไม่ได้ตั้งใจ มาหน้านี้ก็ให้กรอกปัญหาของคุณ เอดีก็เขียนปัญหาของเอดีที่โดนหักตังไป ก็คือเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่จะนำไปซ่อมรถจักรยานไฟฟ้า แล้วคือมันจำเป็นจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนเดียวที่แบบก้อนสุดท้ายของสิ้นเดือน นั่นแหละ แล้วเราก็กดขอคืนเงินค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าพาฉันไปก็จะมาเจอหน้านี้ แล้วก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้นการตรวจสอบ ก็รอให้ทาง Google Play เขาแจ้งเตือนมาทางอีเมลนะคะ แล้วเมลก็จะเด้งมาแบบนี้ แล้วก็เขาจะบอกว่าภายใน 1-4 วันทำรายการทำการนะคะ หากต้องการตรวจสอบสถานะการขอคืนเงิน ก็คือเราต้องรอประมาณ 1-4 วันนะคะ ไว้เอดี้จะมาอัปเดตนะคะว่าเขาจะคืนเงินให้เราไหม มารอลุ้นกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ